จริงๆ จอร์ดี้เนี่ยได้เคียวมานานแล้วแหละแต่พี่ซินเนี่ยเสียดายเลย trade เคียวไปไว้ ไอ ดี อื่นแทนใช่ฮะ กูจะทำยังไงไม่ทำเพื่ออะไรวะ กูทำไปทำไมเนี่ย วันนี้ต้องได้เคียวเหมือนเดิม ผมเนี่ยจะเป็นเหมือนคุณได้หรือเปล่าครับเกเรซิน
นายเองก็ต้องตามหาวันพีชนายเองก็เป็นได้นะ บุรุษใจเกเรนะ
ผมจะเป็นแต่จริงเลยครับเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย
ออกไปตามหามันซะทุกสิ่งฉันได้ทิ้งไว้ที่นั่นหมดแล้ว
และนี่คือเรื่องราวก่อนที่จอห์นดี้จะเจอวันพีซและได้เป็นสุดยอดบุรุษใจเกเร MAOKUMA X คิงพีซ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ จอห์นดี้ Robux หมดตูดทำยังไงดีเกเรซิน
เติมที่นี่สิครับลาวาบัก
ร้านบริการเติม Robux และกด game pass แบบต่างๆมากมายมีทั้ง Blox Fruits King Piece All Star Anime Fighter แถมยังมี toy โค้ดขายอีกด้วยและบริการอื่นๆอีกเพียบเลยที่ลาวาบักถ้าหากสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะอยากโดนตีนวัยรุ่นเมื่อไหร่จะโดนสักทีมาแล้วราชาจอร์ดี้หลายคนชอบทักมาว่าเฮ้ยผมเจอจอร์ดี้ด้วยเมื่อคืนเมื่อวานตอนนั้นตอนนี้มึงเช็คให้ดีนะว่าตัวจริงหรือเปล่าถ้าตัวจริงแล้วก็ต้องไม่มีเคียว <laughs> พูดไปก็เจ็บช้ำหัวใจเฮ้ยนั่นมันมังกร <laughs> กูอยากฆ่ามังกรไปแล้วกูอยากเป็นโอเด้งไปไปฆ่ามังกรกันดีกว่าไอ้มังกรเอ้ยเอ้า พวกมึงเชื่อในฮาคิเกเรหรือเปล่ามันเหนือกว่าฮาคิราชันตั้งสิบเท่าแน่ใช่แล้วจอร์ดี้มันมีสิ่งนั้นยังไงล่ะฮาคิเกเรด้วยความมีบารมีของจอร์ดี้ก็เหมือนเดิมฮะเหล่าเบคอนก็จะเข้ามาลุมล้อมแล้วก็บอกว่าฟูดผีดฟูดผีดหน่อยก็พี่ฟูดผีดพี่ดูทรงและเทพมากเลยผมขอผลหน่อยนี้ได้เลยน้องตามกูมาแต่มึงก็ใช้ผลความมืดอยู่แล้วนะโอเคจอร์ดี้จะสุ่มผล legendary ให้เบคอนตัวนี้นั่นไงเมื่อกี้แดงๆออกมาแล้วใช่เลยครับผลนี่แหละครับนี่แหละ legendary เลยน้องนี่ผลค้างคาวอึ่งอ่างทอดใช้ตีเจ้าทะเลหนึ่งวิตายเอาไปเลยนะน้องนะเอออ่าทำไมไม่กินล่ะน้องก็ผลมันกากเองโง่เอาด่ากูเฉยเลยกากก็ไม่ต้องกินในควาย กูไปดีกว่าไปโลกสองดีกว่า มาโลกสองทีไรเจอแต่ความบรรลัยทุกทีเฮ้ยอะไรแวบๆนะเมื่อกี้เนี่ยเหมือนกูเห็นตัวอะไรเฮ้ยนั่นมันหนูทะเลทอดหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยนั่นมันตัวอะไรเดี๋ยวขอวิ่งไปดูดิเหมือนหนูทะเลทอดเลยเอ้าเอาหายเอ้าเบคอนเฮ้ย นั่นใครเอ้าเพื่อนรักเก่ากูจิมมี่คารูเทอร์มันฝรั่งทอดกรอบตาสาแม่ครัวใช่เลยตัวนี้ละเพื่อนกูหวัดดีเพื่อนอ้าวเพื่อนหายอ๋อวันนี้เหมือนเราจะได้เพื่อนซีในการตีเจ้าทะเลแล้วฮะหน่วยกำจัดกิ้งกือทอดกลางทะเล <laughs> นั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าหลายคนเนี่ยชอบมากเลยให้จอร์ดี้สุ่มผลไปตีเจ้าทะเลเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันดิวันนี้เนี่ยกูจะได้ผลดีๆไปตีเจ้าทะเลหรือเปล่า แต่กว่าจะถึงที่สุ่มนั้นเหมือนกูผ่านสงครามโลกครั้งที่แปดฮะมึงดูอยู่ๆมีใครไม่รู้มาถล่มกูเฮ้ยเฮ้ยตัวมันอยู่ไหนเฮ้ยมันโปนมันสาวไปโปนหรือเปล่าเฮ้ยมันใช้ผลแสงเฮ้ยกูหาไม่เจอนะผู้ชมไอ้กูเจอแล้วมันเป็นบักนูบมันเป็นบักนูบว่ากูไปฟันไอ้จิมมี่เฉยเลยกูฟันผิดตัวเฮ้ยไอ้นี่มันทำทรงเก่งมาจากไหนไม่รู้มึงดูด้วยว่ากูใช้ผลอะไรกูไม่ได้เก่งขนาดนั้นไอ้เวนเฮ้ยดาบบุรามาแซะกูเอาไม่ลงเลยฮะแอบก่อนดีกว่าไม่งั้นตายแน่นอน ช่วยกูด้วยพี่เฮ้ยมูรามาแซะเอาไม่อยู่แล้วมูรามาแซะไม่ได้ออกเจาะก่อมาว้าวแหลกสลายกลายเป็นปุ๋ยแต่สุดท้ายผมก็เดินทางมาถึงที่สุ่มผลกับน้องซีโร่ทูได้เฮ้ยเอาพี่เป็นเป็นเมียไหมเอ้ยเอาพี่เป็นเป็นผัวไหมจ๊ะไม่เอาเอาตังมากูจะเอาผลให้มึงอ่ะโอเคมาดูดิได้ผลอะไรโอ้ยน้องจ๋ามาถึงกูได้ผลซาปิน ไอเวนมึงเอากูผลสปินไปฟาร์มนี่นะมึงจะบ้าหรือเอาผลสปินไปตีเจ้าทะเลมันมีอยู่ skill เดียวครับพี่มันมีแต่ skill เฮลิคอปเตอร์มึงจะบ้าเหรอปีกกูไม่ใช้แล้วกูใช้มือหมุน <laughs> นี่แมลงสาบพันธุ์ไหนวะเนี่ยปีกไม่ใช้แต่ผมจำได้ว่ามีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์ว่าพี่มึงใช้ลูกโป่งมรณะสินี่เลยแล้วมึงก็ลงน้ำแล้วก็บินไปเออเจ๊เคนี่กูเป็นเผ่ามังกรฟ้า <laughs> มีฟองน้ำรอบตัว แบบนี้ combo กับดาบมูรามาแซะกูได้แล้วอุ้ยเทคนิคใหม่ล่าสุดใครบอกผลสปินไม่โกงต้องดูจอห์นดี้ไว้เป็นตัวอย่างแล้วแหละแต่ประเด็นตอนนี้คือกูหลงทางเพราะกูดูลูกศรไม่เห็นไหนว่าอะไรใครมันจะมาฆ่ากูไอ้ไอ้นุ๊บคนเดิมมึงยังไม่มึงยังไม่ละทิ้งกูอีกเลยมึงยังจะฆ่ากูอีกแล้วมึงชอบแมลงสาบขนาดนั้นเลยหรือเปล่าหรือมึงเกลียดแมลงสาบที่สุดในโลกมึงเลยไล่ฆ่ากูไม่เป็นไรกูมีผลสปินกูไปก่อนแล้วบ๊ายบายและตอนนี้ผมก็ใช้เฮลิคอปเตอร์บินมาถึงนี่แล้วมันตัวสีอะไรตัวสีดำใช่ไหมเนี่ยกูมองไม่เห็นและเราก็ combo กับดาบมุรามาสะซึ่งมันทำให้ลูกโป่งของเผ่ามังกรฟ้าของผมนั้นไม่แตกด้วย เป็นอะไรที่ดีมากเลยแอดมินอย่าแก้เด้อขอละ <laughs> ให้ผลสปินได้มีที่ยืนบ้างซึ่งมันดีมากๆเลยนะท่านผู้ชมดูดิบินไปฟันได้เลยไม่ว่ามันจะมุดไปที่ไหนลงน้ำก็ไม่ตายอ่ามึงคิดว่ามึงจะบินผ่านเฮลิคอปเตอร์กูได้เหรอ <laughs> เคยดูโจโจ้หรือเปล่าครับพี่เอ็กซ์พีเรียนซี่ <laughs> กูจะใช้ไหมมึงไม่ไปถึงความฝัน <laughs> ด้วยการใช้ดาบมูรามาแซะนี่ฟันไป damage มึงดูเป็นแสนนี่แต่ พี พี กูปิดไว้นะเออไม่งั้นเดี๋ยวตายแน่กูไม่ได้อะไรกับใครด้วย <laughs> มุดหนีกูก็บินตามอ่ะ <laughs> และเพียงชั่วพริบตาเหมือนใช้บังไคบอกเลยว่าเจ้าทะเลนั้นเกือบตายแล้วโดนผลสปินจัดการไม่น่าเชื่อว่าผลนี้มันจะทำได้ถึงขนาดนี้ถึงผลมันจะไม่มี damage แต่ว่าผลมันสามารถขับเคลื่อนด้วยแรงหมุนของมือเราได้ทำให้เราได้เดินทางสะดวกยิ่งขึ้นนี่มันสุดยอดไปเลย combo กับดาบมูรามาแซะสลับผลสปินเอาไปเลยสิบล้านคะแนนเต็มสิบ <laughs> แล้วเราก็ฆ่าเจ้าทะเลตายเรียบร้อยมาดูกันฮะว่าเราจะได้กล่องอะไร พวกมึงเดาถูกอยู่แล้วมึงเชื่อกูเลยเออ tier หนึ่ง เปิดมาวันแรกของวันนี้ก็ tier หนึ่งซะแล้วโอเคเปิดออกดูไม่มีละฮะเคียวอยู่ในกล่องนะมันเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนไม่รู้จอร์ดี้ไปรอช้าชวนไอ้จิมมี่ไปสุ่มผลด้วยกันเออถ้าได้ผลอะไรก็เอาผลนั้นมาฟาร์มคู่กัน มาตีเจ้าทะเลคู่กันเลยเดี๋ยวมาดูดิว่าเราจะได้ผลอะไรมึงคิดว่าไอ้จิมมี่กับไอ้จอร์ดี้ใครมันจะดวงดีกว่ากันวะเออคอมเมนต์ดิมาไปกันเลยดีกว่าซิโร่ทูจ๋าวันนี้เดี๋ยวยัดเงินใต้โต๊ะนะขอพี่ผลดีๆหน่อยพี่จะแข่งกับไอ้จิมมี่ <laughs> น้อง พี่ขอแบบ legend นะ legend น้อง legend เลยโอ้ legend กับแม่มึงเลยเวนแม่งโอ้ยมันก็ไม่ต่างกับกูเลยผลยีราฟส่วนกูโอ้โหผลใจเกเรฮะ กังฟูไฟติ้งแก๊งปศุสัตว์แมนออกโลงตีเจ้าทะเลสองตัวมันจะไปตีได้ยังไงไอ้สองตัวนี้กูคิดภาพไม่ออกเลยมึงจะบ้าเลย <laughs> มึงดูท่าขี่เรือมันซะก่อนโอ้ยแค่กล้ามมันแม่งก็มุดไปทั้งเรือและไอ้เวน <laughs> ไปเลยเอาเรือกูชักกระตุกอีกแล้วฮะเปิดไปถึงความฝัน <laughs> จูรูโน่นั่งมาด้วยหรือเปล่าวะเนี่ยเรือกูเนี่ยซึ่งตอนแรกกูก็กะว่าจะใช้ฟองน้ำเหมือนเดิมแต่ฟองน้ำมันเล็กเกินไปคุมไอ้เกเรตัวนี้ไม่ได้ส่วนไอ้จิมมี่มันก็ลองใช้แล้วยีราฟก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันจบสิ้นแล้วชีวิต <laughs> มันใช้ไม่ได้เราก็ใช้แผนลักลอบอัดตูดเรือจากด้านหลังแต่มันก็มุดหนีตลอดเพราะมันรู้สึกเสียวตูด <laughs> เราเล่นกูแปลงร่างเป็นตัวเปรตอะไรเนี่ยตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยใหญ่กว่าเรืออีกแล้วกูทุบเรือเกือบพังแล้วไอ้น้องเฮ้ยยีราฟมึงขี่เรือดิอูกากาอูกากากูมาแล้วอูกากาตบเลยตบโดนแต่เรือตัวเอง <laughs> ส่วนไอ้ยีราฟหายไปไหนแล้วไม่รู้แล้วกูมึงดูท่านั่งเรือมัน <laughs> ตัวเกียร์อะไรเนี่ยเฮ้ย กวางเลนเดียวเปรตอะไรตัวขนาดนี้กูมาแล้วกูมาแล้วเออดีตรงเนี้ยได้จะได้ตรงนี้ได้จะได้ damage อยู่ปาบโดนเรือตัวเองแล้ว <laughs> ไม่เห็นใช้การได้เลยพี่เฮ้ยผลเนี่ยมันตียังไงโอโอโอใครใครมันจะฆ่ากูอีกแล้วกูใช้อาคีราชันก่อนเลยร่างใหญ่ไม่ได้เอาร่างเล็กละกันแต่แขนแม่งแค่โคตรสั้นเลยพี่แล้วมันจะตียังไงวะเนี่ยเอ้ยโอ้โห ใช้การไม่ได้เลยผลเปรตเนี่ยผลใจเกเรเนี่ยแม่งตีเจ้าทะเลไม่ได้พี่มันคุมร่างไม่ได้ด้วย ขี่รถวนแล้วกูและแล้วกูก็จมเรือตัวเองพังไปเรียบร้อยแล้วฮะ <laughs> ใช่แล้วกูก็ต้องเอาตัวรอดจากแม่น้ำแห่งนี้แน่นอนครับผมกวางส้นตีนนี่ก็จมน้ำตายในที่สุดไม่โคตรไร้ประโยชน์ชิบหายเลยผลเนี่ยมันตีไม่ได้ และระหว่างนั้นที่เราเดินทางกลับมาเราก็โดนมังกรที่มันชอบอยากจะเซ็ตยอพวกกูสองตัวไม่รู้มันไปคิดที่อะไรอยู่เนี่ยฮะมึงเป็นอะไรเจ้าทะเลอยู่นู่นกูไม่ใช่เจ้าทะเลมึงจะมาโจมตีกูทำไม สงสัยเห็นกูน่ารักเกินไงอยากจะเซ็ตหย่อ ชอบละซี่ชอบก็ให้แม่มาขอนะอืมอันนี้มาตามจีบทำไมจ๊ะหนีเลยครับเอ๋เอ๋วิ่งเลยครับเอ๋เออขี่เรือวนไปแล้วกันเออแม่งเอ้ยมึงถอดใจยังเนี่ยเออดีแล้วเจ้าทะเลก็จะตายและกูรอแล้วและแล้วเจ้าทะเลก็กำลังตายในที่สุดใช่แล้วครับผมพวกกูสองตัวนั้นมาเพื่อเอากล่องเท่านั้นเอง <laughs> ไปเลยกับฟูไฟติ้ง <laughs> Let's go มาดูกันว่าเราจะได้ผลอะไรเปิดประตูออกดูไหนไหนประตูอยู่ไหนล่ะพี่โอ้ดิโอ้โห tier หนึ่งบีไลท์ motherfucker ของดีเมืองกรุงเปิดออกดูห้ามณีเออได้ผลอะไรโอ้ผลไดโนเสาร์ <laughs> ไปผลต่อไปกันเลยต่อไปจิมมี่กับจอร์ดี้นั้นจะมาสุ่มใหม่กันอีกครั้งหนึ่งผลดีๆแม่งเกลื่อนเต็มเลยแต่มาดูกันฮะว่ารอบนี้เราจะได้ผลอะไรเฮ้ยลองซิโรตูจ๋าขอนะยกมือไหว้แหละโอ้ยไหว้กับแม่มึงไอเวนมาอีกแล้วโอ้ยครั้งนี้กูกลายเป็นยีราฟแทนส่วนไอ้จิมมี่เป็นอะไรไหนมาดูดิ กูยีราฟมึงอะไรกูแดกก่อนแล้ว <laughs> มาเลยมาแปลงร่างเป็นยีราฟส่วนมันโอ้โหหมาป่าเกมมิ่ง แก๊งปศุสัตว์ออนไลน์มาอีกแล้วอะ โอ้ทำไมกูต้องมาจากทีมสวนสัตว์ด้วยในวันเนี้ยมาแล้วจ้าไอเวนแม่งมาจากกับบาดากัสก้าไอสองตัวเนี้ย <laughs> ดูยีราฟขี่เรือ กูจะบ้าตายมาเฮ้ยนี่มี skill ปาดอยู่สำหรับยีราฟมันใช้การได้อยู่แค่ skill เดียวนะ skill อื่นเนี่ยใช้ไม่ได้เลยนะแล้วดอกละห้าพันแล้วมึงดูไอ้จิมมี่มันทำอะไรเนี่ยมันท่าอะไรของมันวะน่ะมันทำอะไรได้บ้างอะฮะไอ้คางคกเอ้ยไม่ใช่อึ่งอ่างตัวนั้นน่ะคำรามเหรอใช่เหรอ คำรามเนี่ยนะไม่ทำอะไรได้เอาหายโอ้โหมันว้าไปหาเจ้าทะเลได้ด้วยเว้ยอุ้ยมันเก่งนะเนี่ยกูรอ skill V อย่างเดียวฮะรอยิงพลัง <laughs> นี่กระโดดแล้วก็ยิงนี่โคตรไร้ประโยชน์เลยแม่งก็อย่างที่บอกแล้วฮะแม่งโคตรไร้ประโยชน์เรือกูจะพังแล้วเนี่ยไอ้สองตัวนี่ยืนยังอยู่ได้อยู่เลยตุ้มมาเรียบร้อยเรือพังเรือพังเร็วเรือพังเร็วยีราฟว่ายน้ำไม่เป็นยีราฟว่ายน้ำไม่เป็นช่วยกูด้วยโอ้กลับร่างเป็นแมลงสาบก่อนเลยใช้บุราภาษาจัดการก่อนสักทีนึงขอสักทีไม่ดีขึ้นเลยขอก่อนตายสักรอบหนึ่งยีราฟมาแล้วทุบแม่งเลยหวดจับจับหวดจับจับ skill เฉือน skill เฉือนเออเออกูจะตายยีราฟจะตายคอยาวน้ำลึก แอะโดนแดกและเหมือนเดิมฮะทำได้แค่นั่งดู <laughs> เพราะสองผลปีศาจของกูนี่มันโคตรไก่เลยเฮ้ยนายได้แต่นั่งดูไม่เป็นไรฮะ <laughs> เราเป็นเหมือนเจ้ามือไงคนเสกให้คนอื่นก็ตีไปโอ้ยนี่ <laughs> จิมมี่บอกยังไม่ท้อแท้อยากจะลองจัดการอีกสักรอบเออพอเลือดมันใกล้หมดไงเราห้าวเลย <laughs> พอเลือดเจ้าทะเลใกล้หมดแล้วเราเอาหน่อยละกันทำทรงเหมือนว่าเราจัดการมานานจริงไหมฮะนั่งเรือวนอยู่นั่นแหละโอเคมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วพี่ <laughs> เข้าไปใกล้ๆหน่อยเข้าไปใกล้ๆหน่อยโอเคตายแล้วตายแล้วไปไปเอากล่องกันมึงว่ากล่องอะไรกูว่า tier สามมานี่ tier สามแน่ <laughs> สามแน่สามสามแม่มึงอะสาม <laughs> หนึ่งห้าตายโหงโกงเออสามมณีตึงๆเซ็ตยอเอ้ยต่อกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมมาดูกันฮะผลปีศาจเกลื่อนเต็มเมืองเลยมาดูดิว่ารอบนี้ <laughs> จะดวงดีหรือเปล่าเออขอของของดีๆหน่อยรอบเนี้ยไม่เอาแล้วไอ้พวกสวนสัตว์เนี่ยจู่ๆแอดมินของเราไอ้อิดฟ้ามันบอกว่าพี่วิธีการสุ่มผลที่ดีนั้นมึงต้องวนรอบบ้านก่อนห้ารอบเอ้ยจอร์ดี้ก็เอาหน่อยแล้วกันมาสายมูแล้วตอนเนี้ยสายไสยศาสตร์ครับผม <laughs> ไม่เชื่อก็ต้องเชื่ออร่อยเหลือเฟือปักกิ่งแน่นอนสูตรนี้เออไปลองกันดูนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะก่อนลองมึงดูจอร์ดี้ก่อนว่าได้ผลดีหรือเปล่าเออมาครบแล้วห้ารอบ มาสุ่มเลยละกันสามสองหนึ่งเฮ้ยเล่โอ้เล่เล่ก็เยอะแล้ว common เหมือนเดิมเลยเฮ้ยจะเป็นผลระเบิดอุ้ยผลระเบิดจำได้ว่าจอห์นนี่ทำผลระเบิดตื่นส่วนไอ้จิมมี่ได้ผลหัวใจเออเฮ้ยได้อยู่แล้วเนี่ยผลไอ้บาคุโกไงเออไปและตอนนี้ผมกับจิมมี่ก็คิดแผนการใหม่เนื่องจากว่า skill ของผลระเบิดนั้นมีการขว้างระเบิดใช่แล้วเราจะทำเรือนี้เป็นเรือถังกันเขามีแต่รถถังแต่กูมีเรือถังใช่แล้วเราสามารถยิงปืนใหญ่ได้ <laughs> มายิงปืนใหญ่ใส่มันกันดีกว่าโอ้มันหนีเห็นไหมโอ้ยมันเกียร์มันกลัวเรือถังกูไงขว้างระเบิดไปแล้วนี่ขว้างระเบิดไปแล้วยิงยิงระเบิดยิงระเบิดโอ้โคตรเท่ นี่แล้วก็ซัดผลหัวใจเข้าไปเออขว้างระเบิดไปแล้วเอาลูกระเบิดเอาหน้าหนาไปกินนี่ตอนนี้มันโหดจริงๆและระหว่างที่กูขว้างระเบิดก็มีมังกรตัวนึงมาขวางงั้นมึงก็เอาระเบิดยัดหน้าแม่งเลยละกันไปถอยไปมึงขวางเรือถังกูทำไมเนี่ยในแม่งหนีเลยโอ้ยร้อยจริงเรือถังกูนี่มันร้อยจริงๆเลยนี่จิมมี่แผนการที่เราถือว่าเด็ดดวงและตอนนี้เจ้าทะเลก็จะตายแล้ว <laughs> ด้วยพลังของลูกน้อยหนาของเราไงเออพลังน้อยหนานี่ขว้างไปเลยมึงดูดอกละแปดพันน่ะ <laughs> โคตรแรงเลย <laughs> โอเคไปมันใกล้จะตายแล้วเราบินไปจัดการมันเลยดีกว่านี่ขว้างระเบิดไปแล้วยิงเลยยิงลูกเม็ดออกไปปืนลูกแก๊ป <laughs> แล้วก็ระเบิดใส่หน้ามันตู้มตามบึ้มบัมซัมเบ้ตู้ม <laughs> โคตรเจ๋งอะถือว่าผลนี้ดีมากๆเลยเอาไปสิบล้านคะแนนอ่ะอย่าลืมคอมเมนต์กอง tier อะไร tier อะไรใช่แล้วครับไม่ต้องคอมเมนต์แล้ว tier หนึ่ง tier หนึ่งไอเวน <laughs> มาอีกสักรอบละกันจะเป็นการตีครั้งสุดท้ายสำหรับวันนี้กับเจ้าทะเลหน้าโง่ไม่ต้องตีเยอะหรอกฮะวันๆเนี่ยตีน้อยๆก็พอเดี๋ยวมันก็ได้เองแหละเคียวนะ <laughs> มาผลนี่ก็คือ uncommon ฮะคือผลหัวใจนั่นเองเออตอนนี้จะไปจีบเจ้าทะเลเผื่อมันจะได้ให้กล่องดีๆกับเราบ้างเผื่อมันจะให้เคียวเราไงเราจีบมันติดอะไรเงี้ยเออไป let's go แล้วผลหัวใจดีอยู่แล้วฮะเออเราใช้ฟองน้ำของเผ่ามังกรฟ้าก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับลงน้ำไปตีได้เลยแบบสบายๆแล้วก็มีตัวฮิวส่วนตัวด้วยเฮ้ย ดูแลดีจริงๆเลยทีมนี้ <laughs> สุดยอดจอห์นนี่นี่เจอกับลูกพระเจ้าและเพียงแป๊บเดียวฮะเราก็จัดการเจ้าทะเลตัวนี้ได้อย่างสบายสบายด้วยผลหัวใจและผมก็จีบเขาเหมือนผมจะจีบไอ้ตัวนี้ติดแล้วนะเออเดี๋ยวมาดูนี่มันจะให้กล่องอะไรเราเออจีบติดแล้วจีบติดแล้ว หนีเลยเป็นไงล่ะมันทิ้งกูแล้วฮะ <laughs> จีบติดเมื่อกี้เอากูตกน้ำกูตกน้ำพี่ว้าไปก่อนโอเคมาดูกันว่ากล่อง tier อะไรปิดคลิปนี้ไปด้วยกล่องอะไรเอ่ยสามสองหนึ่งกล่อง tier สองเฮ้ยดีดี ดีอยู่เปิดออกดูได้แปดมานีแต่เกียวไม่มีเลยนะจ๊ะเฮ้ย ปิดด้วยกล่อง tier สองฮะถือว่าใช้ได้ ดีกว่าคลิปที่แล้วอีกคลิปที่แล้วขึ้นหนึ่งรัวๆและเหมือนเดิมฮะทุกการปิดคลิปเราจะมาทำบุญให้กับน้องๆที่มาขอผลปีศาจอยู่หน้าร้านซีโร่ทูตรงนี้ใช่แล้วครับผม <laughs> กูได้แต่ผลเกลือๆทั้งนั้นเลยขอโทษด้วยน้องๆนะวันนี้พี่ดวงไม่ดีเลยพี่ไปแดกอะไรมาไม่รู้แดกอึ้งอ่างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะโอเคใครพบเจอจอห์นนี่ก็อย่าลืมขอถ่ายรูปและก็ขอเซ็ตหยอมันได้เสมอสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าย้ำอีกครั้งจอห์นนี่ตัวจริงต้องไม่มีเคียวนะจ๊ะโอเคไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป